2ก็มีพื้นที่กิจกรรมเหมือนกันมีตัว
ครับ
character นะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Fat Fox นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shark Boy นะคะ เป็นน้องบูนนะคะ
เออ
เป็นต้นหรือว่ามงทุเรียนใช่ไหมคุณ
ครับผม
นี่นะครับผมนะบรรยากาศที่อุโมงค์น้ำนะครับ
เห็นเห็นว่าเป็นผสมทุเรียน
มงทุเรียนใช่ไหม
มงทุเรียน ชื่อเท่มากเลยนะ
อาจารย์ใช่ไหมท่านอาจารย์ก็เผยตัวนะคะในการดูแลแล้วก็ออกแบบพื้นที่ของยักษ์เลย
ครับ ออกแบบโดยอาจารย์นุ้ยชนาทิพย์ชื่นบำรุงนะฮะท่านก็เป็นศิลปินปั้นทรายแล้วก็แกะสลักนะฮะสำหรับไม้เนี่ยเป็นแถวหน้าของเมืองไทยเลยทีเดียวออกแบบมาโดยเฉพาะให้กับงานนี้เลย
แล้วค่ะ我们
เออ
二楼那边呢，你也将找到许多图案，就是泰国潮流玩具 Art Toys 的图案，有小胖虎啊 Fat Fox，有小月 Moon，有小屁沙 Boy，然后还有榴莲风格的猴子，我们都可以跟他们拍照ถ่ายรูปกันได้
ว้าวพี่น้อง
ถูกต้อง
ป้าพี่น้องเปียกแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้ทุกคน ฝากแฟนคลับทุกท่านสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวตอนนี้ทีมงานเราจะทยอยปล่อยให้
นี่นะครับผมคือบรรยากาศสงกรานต์
แต่ละท่านได้เข้าพื้นที่ค่อยๆเข้ามาได้เลยนะเชิญนะ
ที่ห้างไอคอนสยามนะครับผม ว้าวพี่น้อง
คุณอาจารย์ ฝากกันไว้ให้คุณเห็นแต่พื้นที่
สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อคลิปนี้ต้อมกาอยู่ที่หน้าห้างไอคอนสยามนะครับผมวันนี้ ก็จะเป็นวันแรกของงานสงกรานต์นะครับผมที่ทางห้างไอคอนสยามเขา ได้เปิดขึ้นนะครับผมหลังจากที่ นักท่องเที่ยวนะครับผมรอคอยเป็นเวลา1 ปีนะครับผมไล่หวนคืนมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่6 โมงนะครับผม นี่ครับของ วันที่10นะครับผมนะ นี่ครับผมบรรยากาศภายในงานนะครับ ป้าพี่น้อง คลิปนี้เราก็จะพาทุกคนเข้าไปเล่นน้ำกันนะครับผม ใส่อุปกรณ์ครบเลยนะครับผมกันน้ำอะไรนะครับ
สงกรานต์ปีนี้ที่ไอคอนสยามเท่านั้น ภาษาไทยได้เลย ไอคอนสยามเท่านั้นนะฮะ จะมีแล้วจบ นะฮะจะได้เข้ามาถึงเลยโอ้โหปีนี้ตื่นใจมากนะครับสำหรับ
ว้าวทุกคน นี่ครับผมการเล่นน้ำที่ห้างไอคอนสยามนะครับ
แฟนๆทุกคน สุข
นี่ครับ นี่ครับผมและการเล่นน้ำนะครับป้าพี่น้อง
เยี่ยมเลย Guys, guys.
โอ้โหทุกคน
รู้สึก เดี๋ยวขามือเยอะอยู่บ้านเต็มไปหมดเลย
นี่ครับผมบรรยากาศล่าสุดนะครับผมนะ
เออ ฮะคุณบอกว่าอะไรนะ 500 คนเหรอ
นี่ครับผมอุโมงค์น้ำนะครับผมป้าพี่น้อง
เกินไปเยอะเลยครับน้องไปเยอะเลยเยอะกว่านั้นเยอะมาก ผมดูแล้วนี่น่าจะมีเป็นหมื่นนะฮะ จริงๆจริงๆน่าจะหลายพันท่านมากนะฮะวันนี้ที่มาร่วมงานกับเรา
ขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่คือบรรยากาศที่คุณเล่าถึงสดน้ำพระขนทรายเข้าวัด
ใช่ครับ
นะ
เป็นกิจกรรมนะ
ก่อประธานเจดีย์ทราย
ที่ ไปร่วมกันเลยนะทุกคนทุกเพศทุกวัยเพราะว่าถ้าเกิดท่านลองสังเกตดูนะฮะงานสงกรานต์ที่ไอคอนสยามของเราเนี่ยเราจะเน้นเลยว่าสามารถเล่นกันได้อย่างปลอดภัยสนุกสนานมีวัฒนธรรมและเล่นกันได้ทุกเพศทุกวัยดังนั้นเนี่ยโดยเฉพาะครอบครัวนะฮะที่มีน้องๆหนูๆหรือว่าอยากจะพาคุณพ่อคุณแม่มาร่วมงานสงกรานต์พามาได้เลยที่ไอคอนสยามครับ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้คุณบอกว่าชั้น 2 ก็มีพื้นที่กิจกรรมเหมือนกันมีตัว
ครับ
character นะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Fat Fox นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shark Boy นะคะ เป็นน้องบูนนะคะเป็นต้นหรือว่ามงทุเรียนใช่ไหมคุณ
ครับผม
นี่นะครับผมนะบรรยากาศที่อุโมงค์น้ำนะครับ
เห็นว่าเป็นผสมทุเรียน
มงทุเรียนใช่ไหม
มงทุเรียนชื่อเท่มากเลยนะ
อาจารย์
ครับ
ใช่ไหมท่านอาจารย์ก็เกี่ยวกับเรานะคะในการดูแลแล้วก็ออกแบบพื้นที่ก่อเจดีย์ทรายขนาดยักษ์เลย
ออกแบบโดยอาจารย์พลุยชนาทิพย์ชีพบำรุงนะฮะท่านก็เป็นศิลปินปั้นทรายแล้วก็แกะ สลักนะฮะสำหรับไม้เนี่ยเป็นแถวหน้าของเมืองไทยเลยทีเดียวออกแบบมาโดยเฉพาะให้กับงานนี้เลย
แล้วค่ะ我们二楼那边呢，您也将找到许多图案，就是泰国潮流玩具 Art Toys 的图案，有小胖虎啊 Fat Fox，有小月 Moon，有小屁沙 Boy，然后还有榴莲风格的猴子，ตรงนั้นก็可以跟他们拍照ถ่ายรูปกันได้
ว้าวพี่น้อง
ถูกต้อง
ป้าพี่น้องเปียกแล้ว
เดี๋ยววันนี้ทุกคน ฝากแฟนคลับทุกท่านสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นมาเราจะทยอยปล่อยให้
นี่นะครับผมคือบรรยากาศสงกรานต์
หลายท่านได้เข้าพื้นที่ค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ที่ห้างไอคอนสยามนะครับผม ว้าวพี่น้อง
คุณจะ ฝากกันไว้นิดนึงแต่พื้นที่บอกอะไรเบื้องต้นแล้วว่า งานสงกรานต์ที่ไอคอนสยามของเรานะครับจัดกันไปยาวๆตั้งแต่วันที่ 10 ไปจนถึงวันที่ 16 เมษายนแต่ละวันเนี่ยก็จะมีศิลปินนะฮะต่างๆนะฮะไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว ดังนั้นลองดูตารางกันให้ดีนะครับว่าวันไหนมีใครมาบ้างจะได้มาชมมาเชียร์กันได้ถูกนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เชิญเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดโซนให้ และดูให้ไทส์แล้วก็แฟนคลับของ เจสเปอร์ของเราเข้าสู่พื้นที่ได้เลย เออ ได้ยินได้ยิน นั่นน่ะสิแล้วบอกแล้วทีมงานเราช่วยดูแลให้ทุกคน วันนี้ไม่ต้องกลัว อาจจะไม่ได้หน้าเวที ไม่เป็นไรเราจะอยู่ข้างๆเราจะข้างซ้ายเราข้างขวา บางคนไปข้างหลังด้วย
นี่นะครับผมนะตอนนี้ก็เริ่มครึกครื้นนะครับผม
แต่วันนี้ไม่มีเสียง ทุกคนแน่นอน นะครับดังนั้นวันนี้
ป้าพี่น้อง
ค่อยๆค่อยๆแล้วก็ร่วมสนุกกันไปเรื่อยๆนะฮะ
แล้วนะคะ โอ้โห
ที่ออก item สวยๆน่ารักน่ารักนะฮะเหมาะกับช่วงเทศกาลสงกรานต์มาให้กับทุกคนได้สวมใส่กันสงกรานต์กันด้วยรวมถึงนะครับสามารถไปลองเลือกช็อปเลือกดูกันได้เพราะว่าแอบเห็นในปีนี้ก็คือมีหลาย item ไม่ว่าจะเป็นเสื้อและ accessory ต่างๆสีสันสดใสเลย
นี่ครับผมโอ้โหพี่น้องยิ่งค่ำก็ยิ่งเยอะนะครับผมนักท่องเที่ยววันนี้เป็นวันแรกซะด้วยนะครับผมนะครับ
เดี๋ยวไม่แน่ว่าซุปเปอร์ในวันนี้อาจจะมีโอกาสได้ใส่แบบนี้ดูด้วย เออ ครับ
ตอนนี้เนี่ยนะคะ所以呢，我们也有推出，今年有推出一个特别款系列呢，如果大家想买当礼物的话，可以买哦，有衬衫、T 恤啊，有包包等等啊。
เอาละครับตอนนี้เชิญได้เลยนะครับสำหรับท่านที่จะเข้าพื้นที่นะครับผม
So anyone want to get into this area? I run with you. So I think
ค่อยๆ slowly please slowly please
make it slow, okay? Make it slow, everyone. 慢来哦，慢慢来哦，各位，各位慢慢来哦，小心哦，
เออ ทุกคนอย่าดันนะอย่าดันนะ
确保您的安全哦，你朋友的安全哦，最重要，安全最重要，好不好？慢慢来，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 慢慢来。
ช้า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 ๆโอเค ช้าช้าๆนะ ไม่เข้าไม่เข้ามาด้านใน
ระวังคนด้านหน้าด้วยนะคะ ขออนุญาตช้าๆ เบาๆ นะคะ
ข้างหลังไม่ต้องดันเข้ามาชิดเกินนะ
อ่ะ โอเค one step back, one step back ขยับถอยหลังไปหนึ่งก้าวนะ นะคะทุกท่านค่ะ โอเค
โอเค
ถอยหลังไปหนึ่งก้าวค่ะ
ไม่ต้องชิดมากทุกคนเดี๋ยวจะไม่มีพื้นที่ในการหายใจยืนแบบห่างๆยืนแบบหลวมๆยืนแบบห่างๆยืนแบบหลวมๆ
ถอยหลังหนึ่งก้าว ค่ะค่อยๆนะขออนุญาตด้านหน้าด้านหน้านะคะ ขออนุญาตเก็บพื้นที่ให้ด้านหน้าด้วยนะคะด้านหลังอย่าดันมานะโอ้โหน่ารักมากทุกคน
โอเค ช้าๆโอเค
ยืน เยี่ยมเลย
ช้าๆช้าๆครับทุกคน
เอ๊ะคำหนึ่งก็คือมัน
โอเคครับทุกคนอ่ะทุกคนทุกคน
จ๋า
ไหนอยู่จ๋า
โอ้โหนะครับผม
ไหนอยู่จ๋า
ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับผมนะยิ่งค่ำยิ่งเยอะนะครับ
ไหน โอเคนะทุกคนนะ เดี๋ยวขอความร่วมมือทุกคนเดี๋ยวตอนเราชมคอนเสิร์ตเราจะได้มีอากาศหายใจ
นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เล่นน้ำอย่างสนุกนะครับ
จะได้มีพื้นที่ ทั้งหมดถอยหลังคนละหนึ่งก้าว นะ
นะครับผมแต่ละคนนี่ต้องมีปืนฉีดน้ำนะครับผมแต่ว่าจุดนี้นี่สามารถให้น้ำฟรีนะครับ
โอเค หนึ่งสองสามถอยหลังนะคนเสียงหนึ่งก้าว โอเค ได้ไหมโอเคขึ้นมาโอเคขึ้นมา โอเคโอเค
ครับบรรยากาศทางเข้าทุกคน
นี่พวกเราทุกคนก็คือ เราจะดูแลให้ดีที่สุด
จุดเติมน้ำครับผม
และก็อย่างนี้ครับเพราะตอนนี้ได้เวลาแล้วนะฮะที่เดี๋ยวเราจะสนุกและมีความสุขกันนะฮะกับงานสงกรานต์ไอคอนสยามของเรา ซึ่งตอนนี้นะฮะแน่นอนหนุ่มๆของเราพร้อมแล้วนะฮะ เดี๋ยวก่อน มีคนเป็นลมเหรอ โอเคโอเค ทีมงานเข้าเลยวันนี้คุณรู้ว่าคุณ เข้าไปนะ ที่ว่าผมคุณก็เป็นที่บอกมา เดี๋ยวถ้าเราเข้าคอนเสิร์ตก่อนเดี๋ยวจะดูแลนะแต่เดี๋ยวเราขออนุญาตดู ยังไงจะ ขยับให้กับเจ้าหน้าที่ของเราสักหน่อยมาแล้วมาแล้วโอ้โห น่ารักมากฮีโร่เรา ขอบคุณครับทีมงานช่วยหน่อยฮะทีมงาน โอ้น่ารักมากน่ารักมาก โอ้ปรบมือให้หน่อยได้ไหมฮะนี่นี่นี่ฮีโร่เราฮีโร่เราอุ้มมาเลย ขอบคุณครับ ช่วยกันช่วยกันดูแลกันนะถ้ามีอะไรบอกได้เลยนะวันนี้สมาชิกเราเยอะนิดนึงนะครับ อ่ะไหลอยู่ฮะพร้อมครับทุกคน เรามีพร้อมของจริงแล้วนะ พร้อมของจริงแล้วนะเดี๋ยวเราไปสนุกพร้อมกันนะกับหนุ่มๆและแคทของเราขอเสียงดังๆกันหน่อย
นี่นะครับผมบรรยากาศอยู่ที่ห้างไอคอนสยามนะครับป้าพี่น้อง อันนี้ตรงทางเข้านะครับผมนะครับเขาก็จะมีข้อห้ามต่างๆนะครับผมในการเข้าไปเล่นข้างในนะครับ